สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมถังขยะอัตโนมัติด้วยฝาเปิดข้างเดียวนะครับสำหรับถังขยะอัตโนมัติตัวนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ตัวหนึ่งนะครับที่นะครับทำการดัดแปลงนะครับหรือว่าทำการประยุกต์ใช้ในส่วนของถังขยะนะครับที่มีฝาเปิดแบบด้านบนนะครับแบบข้างเดียวนะครับซึ่งก็จะมีบานพับที่อยู่นะครับทางด้านข้างเพียงด้านเดียวนะครับทำให้นะครับตัวถังขยะแบบนี้นะครับจะมีขนาดของถังเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับฉะนั้นจึงสามารถที่จะเก็บกักนะครับขยะได้ในปริมาณที่เยอะกว่าแบบฝาถังแบบเปิดแบบหมุนนะครับฉะนั้นนะฝาถังแบบนี้นะครับก็จะทำยากกว่านะครับเพราะว่าตัวฝานั้นนะครับค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับสำหรับตัวนะครับควบคุมของเรานะครับเราได้ใช้ในส่วนของ Arduino Uno นะครับ ATmega นะครับ สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักนะครับทำการนะครับเขียนโปรแกรมภาษา C พัดๆนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการติดต่อกับตัว Ultrasonic นะครับในที่นี้เราใช้ Ultrasonic รุ่นนะครับ ยู เอส ศูนย์หนึ่งหก นะครับซึ่งเป็น Output แบบ Analog นะครับก็คือว่าถ้าเกิดนะมีระยะเข้ามาใกล้ๆในส่วนของตัว Ultrasonic นะครับแรงดัน Analog Output ของมันก็จะน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดมีระยะที่มากนะครับแรงดัน Output ก็จะมากนะครับซึ่งมีข้อดีตรงที่ว่านะครับ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องนะครับเสียเวลาในการอ่านค่าพันที่ออกมาจากรุ่นที่เป็นแบบเป็นแบบพันนะครับซึ่งตัวอนาล็อกนี้นะครับสามารถที่จะนำสัญญาณอนาล็อกจาก output ของตัวอัลตราโซนิกเนี่ยมาแปลงเป็นระยะทางได้โดยตรงนะครับทำให้นะครับการประมวลผลของ ซี พี ยู ของเราในที่นี้คือ ATmega สามสองแปด พี เนี่ยประมวลผลได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับครับการควบคุมมอเตอร์ของเรานะครับเราใช้ในส่วนของรีเลย์แบบสอง Channel นะครับทำหน้าที่ในการต่อแบบ H bridge นะครับซึ่ง H bridge ตัวนี้สามารถที่จะทำหน้าที่ในการกลับขั้วมอเตอร์ได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเร่งหรือลดหรือควบคุม speed ของตัวมอเตอร์ได้ครับเพราะว่าการเปิดฝาถังของตัวถังขยะตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องควบคุม speed ของมอเตอร์นั่นเองนะครับ สำหรับตัวมอเตอร์ของเราก็ใช้มอเตอร์นะครับเกียร์ขนาด ห้า อาร์ พี เอ็ม นะครับเป็นตัว ดันในส่วนของฝาถังออกนะครับเนื่องจากว่าฝาถังเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักมากนิดนึงฉะนั้นเราจึงต้องใช้ในส่วนของมอเตอร์ที่มีแรงขับเคลื่อนที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับในที่เราใช้ในสอง ดี ซี เกียร์มอเตอร์แบบ ห้า อาร์ พี เอ็ม นั่นเองนะครับซึ่งจะมีเฟืองทดที่อยู่ด้านในนะครับประกอบกับนะครับตัวนะครับจานหรือว่าตัวเพจยึดชิ้นงานแป้นเพจยึดชิ้นงานของเราเนี่ยก็จะยึดติดกับตัวคาน ดันนะครับซึ่งเอาไว้สำหรับในการให้ตัวคานดันตัวนี้นะครับทำการดันในส่วนของฝาถังเนี่ยเปิดขึ้นไปนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันครับนอกจากนั้นเราก็จะมีในส่วนของ Limit Sensor นะครับเป็นแบบอินฟราเรดนะครับโดยใช้ ที ซี อาร์ ที ห้าพัน นะครับซึ่งจะเปล่งแสงอินฟราเรดออกมานะครับตามที่เราเห็นเป็นจุดสีส้มแดงๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรังสีอินฟราเรดที่ถูกปล่อยออกมาจากตัวเซ็นเซอร์นะครับแต่ว่าเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับซึ่งมันก็จะเห็น ผ่านกล้องของตัวสมาร์ทโฟนนะครับหรือตัว กล้องถ่ายรูปนั่นเองเพราะกล้องถ่ายรูปสามารถที่จะมองเห็นแสงอินฟราเรดได้ครับที่เห็นตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสว่างนะครับถ้าเกิดว่านะครับฝาถังถูกเปิดออกมาแล้วนะครับและฝาถังนั้นมาชนกับตัวเซ็นเซอร์นะครับก็จะทำให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยส่งสัญญาณไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อนะครับทำหน้าที่ในการหยุดนะครับมอเตอร์ให้หยุดหมุนนะครับเพื่อป้องกันให้ไม่ให้มอเตอร์เนี่ยหมุนเกินนะ limit ของมันซึ่งก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้กับตัวกลไกนั่นเองนะครับสำหรับนะครับ power supply ใช้ได้เป็น สอง แบบครับในที่นี้อาจจะใช้กับแบตเตอรี่นะครับต่อแบบ สิบสอง โวลต์นะครับโดยขั้วในเป็นบวกขั้วนอกเป็นลบนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็สามารถใช้แบตขนาด สิบสอง โวลต์ประมาณหนึ่งแอมป์ก็ได้เช่นกันครับเพราะว่ามอเตอร์ไม่ค่อยกินกระแสเยอะนั่นเองนะครับเมื่อเราจ่ายไฟให้กับตัวโครงงานของเราแล้วนะครับก็สังเกตเห็นนะไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่ตัวบอร์ดนั้นติดสว่างขึ้นมานะครับเมื่อ แอล อี ดี ติดสว่างขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับนี้เราก็จะทำการทดสอบนะครับโดยหาพวกอะไรมากั้นอ่าอย่างมือก็ได้นะครับสมมุติถ้าเกิดว่าเราเอามือเข้าไปใกล้ๆในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งมอเตอร์ของเรานะครับก็จะดันฝาถังขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถที่จะทิ้งขยะได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเอามือออกไปปุ๊บนะครับ delay สักพักหนึ่งครับฝาถังก็จะปิดอัตโนมัตินะครับนะนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับเอามือเข้าไปใกล้ตัวเซ็นเซอร์นะครับรอสักพักนะครับ ตัวฝาถังก็จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับตรงส่วนนี้ซึ่งฝาถังก็จะหยุดเองอัตโนมัติครับเพราะว่าด้านหลังนั้นก็จะไปชนกับตัวเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่าเอามือออกนะครับหรือเอาระยะในส่วนของนะครับเซ็นเซอร์ออกนะครับก็จะฝาถังก็จะปิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับ สำหรับระยะนะครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับสิบเซนนะครับ ต่ำกว่าสิบเซนนะครับฝาถังก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ เราเอาตัวเราออกมานะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาใกล้นะครับ นะครับฝาถังก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกมาไกลนิดนึงนะครับพ้นระยะของตัวเซ็นเซอร์มันก็จะปิดอัตโนมัตินะครับทำให้สะดวกในการใช้งานนั่นเองนะครับ ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับ ถังขยะเปิดปิดฝาถังแบบฝาข้างอัตโนมัติแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ